อันนี้พูดจากใจเลยนะ Wave DX เป็นไมโครโฟนของ Elgato ที่ตอนที่เขาออกมาตอนแรกที่นุชเห็นข่าวเขาออกมาเนี่ย เอาจริงดิ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับ Elgato Wave DX ไมค์ไดนามิก XLR จาก Elgato ค่ะ และเสียงที่ทุกคนกำลังได้ยินอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็มาจาก Elgato Wave DX ค่ะ เชื่อมต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ด้วย Audio Interface Audient EVO 4 ที่นุชใช้อยู่เป็นประจำค่ะ Elgato Wave DX ตัวนี้นะคะ เขาเป็น ไมค์ไดนามิก ที่มีการเชื่อมต่อแบบ XLR ค่ะ แล้วก็ตัว Polar Pattern เขานะคะ จะเป็นแบบ Cardioid ซึ่งก็คือสามารถรับเสียงได้ดีในทางด้านหน้าของไมโครโฟนค่ะ ตัวนี้เขาได้รับการออกแบบมาเพื่อให้เหมาะกับการพูดโดยเฉพาะ แล้วก็มีองศาการรับเสียงที่กว้าง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราขยับนิดขยับหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องห่วงว่าเราจะหลุดโฟกัสนะคะของไมโครโฟน แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เขาบอกว่าเขามี built-in pop filter มาด้วย ซึ่งตรงนี้มันก็จะช่วยป้องกันเสียงพึบๆเพิบๆมากระแทกไมค์นะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ pop filter external แบบที่เป็นเหมือนตาลปัตรกลมๆแบบที่เราคุ้นเคยกัน และเขาบอกว่าเขามี room noise rejection ด้วย ซึ่งหมายความว่าเขาสามารถตัดเสียงรบกวนภายในห้องนะคะ เสียง reverb ได้ดีประมาณนึงเลยล่ะค่ะ ในราคา 4,290 นี้นะคะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือไมโครโฟนค่ะ แล้วก็ตัวจับไมโครโฟนนะคะ ที่เอาไว้ใช้กับขาไมค์ซึ่งตัวนี้นะคะเขาเป็นขนาด 5 หุนค่ะ แล้วเขาก็มีอะแดปเตอร์มาให้ด้วยค่ะ ซึ่งอะแดปเตอร์ตัวนี้นะคะ สามารถแปลงขนาด 5 หุนให้เป็นขนาด 3 หุน หรือว่า 2 หุนค่ะ ที่เป็นขนาดของขาตั้งกล้องก็ได้ด้วยสำหรับคนที่คุ้นเคยนะคะกับ bundle ของ ไมค์ USB ค่ะ ที่ส่วนมากแล้วคือตามคอนเซปต์ค่ะ plug and play เขาก็จะ bundle มาพร้อมกับสาย USB แล้วก็ขาไมค์ตัวเล็กๆที่พวกเราไม่ค่อยจะใช้กันเนี่ย ก็อาจจะมองว่า เฮ้ย ราคา 4,290 เนี่ย คือซื้อมาแล้วได้แค่ไมค์เองเหรอ เฮ้ย มันยังใช้งานไม่ได้เลยนะ จริงๆ แล้วมันเป็นเรื่องปกติของไมค์ XLR ค่ะ ที่เวลาที่เราซื้อไปเนี่ย จะมีแค่ตัวไมโครโฟน เราจะต้องไปหาสาย XLR Audio Interface แล้วก็ขาไมค์ค่ะมาใช้งานเอง มา test ไมโครโฟนกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะ นุชอยู่ห่างไมโครโฟนประมาณ 2-3 นิ้วค่ะ และตอนนี้นะคะ นุชอยู่ห่างจากไมโครโฟนประมาณ 1 ฟุตค่ะ ตอนนี้นุชอยู่ห่างจากไมโครโฟนประมาณ 2 ฟุตค่ะ และตอนนี้นุชอยู่ห่างจากไมโครโฟนประมาณ 4 ฟุตค่ะ เขาบอกว่า Wave DX อ่ะมี built-in pop filter มาด้วย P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  และสำหรับสตรีมเมอร์ gamecaster ที่ต้องการนำไปใช้งานนะคะ โดยวางบนโต๊ะหรือแคมป์กับโต๊ะที่เราใช้ในการเล่นเกมเนี่ย เสียงสแปมคีย์บอร์ดจะเป็นยังไง แล้วถ้านุชเคาะโต๊ะล่ะ ขาไมค์ที่นุชใช้อยู่ตอนนี้นะคะ เป็นขาไมค์ของ Elgato แบบ LP ค่ะ เคาะที่ตัวแคมไมค์ เคาะที่ตัวไมค์ ตอนนี้นุชพูดอยู่ทางด้านหน้าของไมโครโฟนค่ะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ทางด้านข้างของไมโครโฟน มาที่ด้านหลังของไมโครโฟน แล้วก็อีกข้างหนึ่งของไมโครโฟน และกลับมาที่ด้านหน้าของไมโครโฟนค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับ Elgato Wave DX เช่นเคยค่ะ แล้วก็มีแขกรับเชิญเป็น Samson Q9U ค่ะ ตอนนี้นะคะนุชเปลี่ยนจากการบันทึกเสียงค่ะ โดย Audacity เป็น OBS Studio แล้วเดี๋ยวนุชจะสลับเสียงนะคะ ของไมค์ทั้ง 2 ตัวนี้ให้ทุกคนได้ลองฟังเปรียบเทียบกันค่ะ และสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้ใน OBS Studio นุชไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์เสียงใดๆทั้งสิ้นค่ะ และที่ Samson Q9U เนี่ยนะคะ อันนี้นุชปิด High Pass Filter แล้วก็ Mid Boost ค่ะ เพื่อความเสมอภาคในการเปรียบเทียบของไมค์ทั้ง 2 ตัวนี้ และตอนนี้นะคะข้างหลังนุชนะคะ ก็มีคุณพ่อบ้านค่ะกำลังเล่นเกมอยู่แล้วเขาก็เปิดลำโพงด้วย อันนี้เพื่อเป็นการเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าไมค์ทั้ง 2 ตัวนี้มีการเก็บเสียงรบกวนภายในห้องนะคะ แต่ละตัวเนี่ยเข้ามาในไมค์มากน้อยกว่ากันยังไงบ้าง มาสรุปกันสำหรับตัว Elgato Wave DX นะคะ อันนี้นุชขอบอกตามตรงเลยว่าตั้งแต่ได้ยินข่าวเขาเปิดตัวเมื่อกลางปีที่แล้วนะคะ อันนี้ขอพูดตามตรงเลยนะว่าค่อนข้างผิดหวังค่ะ ไม่ใช่ว่าตัวไมโครโฟนไม่ดีนะคะ ตัวไมโครโฟนเขาดีค่ะ คุณภาพเสียงใช้ได้สมราคา วัสดุก็ดีค่ะ ดีไซน์ก็สวย แต่ที่บอกว่าผิดหวังนะคะ อันนี้คือพูดจากใจของคนที่เป็นแฟนสินค้าแบรนด์ Elgato นะคะ เพราะว่า Elgato อ่ะเขาเป็นแบรนด์ที่โดดเด่นในเรื่องของ innovation ถ้าตัว Wave DX ตัวนี้นะคะ เขาเป็น ไมค์ไดนามิก แบบ USB คือนุชจะรู้สึกแบบว้าวมากแบบอารมณ์แบบว่า เฮ้ย สิ่งนี้แหละที่เรารอคอย แต่พอเขามาเป็น XLR ปุ๊บอะจุดเด่นของเขานะคะ ก็คือการ connect แบบ plug and play แล้วก็ซอฟต์แวร์ว้าวๆแบบ Wave Link เนี่ย หายไป พอมันเป็น XLR ถ้าคุณต้องการที่จะใช้โปรแกรม Wave Link นะคะ คุณต้องใช้ Audio Interface Wave XLR ของเขา ซึ่งถ้าคุณมี Audio Interface Wave XLR ของเขานะคะ คุณก็สามารถใช้ Wave Link ค่ะ กับไมโครโฟน XLR อะไรก็ได้ ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ Wave DX และพอเขาเป็นไมค์ XLR ที่ราคา 99.99 เหรียญ US ดอลลาร์ ก็ชนอย่างจังกับ Rode PodMic ไมค์ Dynamic XLR ตัวดังจาก Rode และรวมไปถึง Samson Q9U ค่ะ ถึงแม้ว่าในไทยเนี่ยนะคะ ราคาเขาจะยังต่างกันอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาทนะคะ แต่ราคาใน Amazon เนี่ย ตัวเนี้ยเขาปรับราคามาเหลือ 99 เหรียญ ซึ่ง positioning เดียวกันเลยค่ะ แต่ว่า Samson Q9U เนี่ย มีทั้ง High Pass Filter มีทั้ง Mid Boost แล้วก็สามารถใช้งาน USB ได้ด้วย ซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้นุชคิดอีกอย่างหนึ่งนะว่า จริงๆ แล้วเนี่ย Elgato นะคะ เขาไม่ได้ต้องการที่จะดันสินค้าตัวนี้สักเท่าไหร่ค่ะ เขาทำเพียงเพื่อแต่ว่า เขามี Audio Interface อะแต่เขายังไม่เคยมีไมค์ XLR เลย เพราะฉะนั้นก็ออกไมค์ XLR มาสักรุ่นหนึ่งแล้วกันนะ จะได้เอาไว้ขาย bundle กับ Audio Interface ของเขา อันนี้นุชคิดเองนะ แล้วก็สำหรับไมค์ทรงเนี้ยซึ่งส่วนมากแล้วในราคาต่ำกว่าหมื่นเนี่ย ก็มักจะไม่มี built-in shock mount อยู่แล้วค่ะ เวลาที่เราเคาะโต๊ะสแปมโต๊ะ โดนขาไมค์หรือสแปมคีย์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ย คือเสียงบุบบุมบมันก็เข้าไมค์มาหมดเลย ซึ่งตลอด 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนุชพยายามจะหา shock mount นะคะ ที่เอามาใช้งานกับ Samson Q9U เนี่ย คือจนบัดเนี้ยนุชยังหาที่มัน work work ที่มันโอเคไม่ได้เลยค่ะ ก็สำหรับคนที่สนใจไมค์ทรงนี้นะคะ ที่budget ไม่ได้ไปถึงที่จะเป็น Shure SM7B นะคะคำแนะนำของนุชก็คือใช้ขาไมค์ตั้งพื้นค่ะ หรือถ้าคุณต้องการใช้ขาไมค์หนีบโต๊ะ ให้หนีบกับโต๊ะตัวข้างๆ อย่าหนีบกับโต๊ะตัวที่เราวางคีย์บอร์ด ก็เอาเป็นว่าสำหรับคนที่มีbudget นะคะ ตั้งงบเอาไว้ไม่เกิน 5,000 บาท แล้วอยากได้ไมค์ไดนามิก XLR ดีๆ สักตัวหนึ่ง Elgato Wave DX คือหนึ่งทางเลือกที่อยากให้ลองพิจารณาดูค่ะ